ค่ะวันนี้ตองนะคะก็อยู่ที่เซ็นทรัลเอมบาสซี่นะคะ ซึ่งวันนี้PAÑPURI เขามีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นคือใครมาเล่นก็ได้มาเล่นเกมตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้รับของรางวัลไปเลย ซึ่งเกมมีให้เล่นง่ายๆ เล่นภายใน 1 นาทีก็ได้ของรางวัลไปจริงๆเลยนะจ๊ะแค่ลงทะเบียนเล็กน้อยที่หน้าร้านรวมไปถึงว่าเขามีบริการนวดหน้าให้ด้วยแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันก่อนดีกว่า อันนี้ก็คือเข้ามาเล่นได้เลยนะคะอันนี้เกมแรกเนาะเมื่อกี้เราเล่นไปแล้ว หรือว่าจะเล่นเป็น puzzle ก็ได้ อย่างนี้ น่ารักจัง นี่ชื่อ 22 วิ โอ้โห อันนี้ก็คือจะเป็น body massage นะคะ กับตัว massage oil เนาะ แพ็กเกจอันนี้น่ารักดีจัง แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ เป็น hand cream หรือว่าจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นตัวแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะเขายังมีโปรโมชั่นเนาะ ซื้อครบ 2,500 บาทก็จะได้รับ 3 ชิ้นนี้ไปเลยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือทุกการซื้อ รับไปเลยนะจ๊ะ ใครที่แวะมานะคะ เขาขน product มาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bath and Body นะ หรือว่าสกินแคร์หรือว่าจะเป็นเครื่องหอมต่างๆนั่นเองค่ะ